ท่านผู้ชมครับตอบโจทย์ยังอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านเมื่อวานสนทนากันว่าถ้าทักษิณกลับบ้านสถานการณ์ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรวันนี้ลองเปลี่ยนคำถามกันใหม่ครับว่าถ้าทักษิณไม่กลับบ้านสถานการณ์ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรครับเริ่มต้นที่คุณสมบัติบุญงามอนงค์ครับตกลงถ้าคุณทักษิณเกิดเปลี่ยนใจเชื่อคุณสมบัติไม่อยากกลับบ้านเลยสถานการณ์จะเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นแบบนี้แหละ
เป็นยังไงฮะเป็นแบบนี้คือเป็นยังไงฮะ
เป็นแบบนี้คือคนก็จะ ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนคุณทักษิณ
ครับ
หรือฝ่ายที่ไม่ชอบคุณทักษิณเลยก็จะหยิบคุณทักษิณเนี่ยออกมาถกเถียงออกมาพูดถึงไม่เลิกไม่ลา
อืม
คุณทักษิณก็จะกลายเป็นทั้ง บุคคลที่ คนรักที่สุด กับคนที่ คนเกลียดที่สุดมันก็จะคลาคสังอยู่อย่างเงี้ยไปต่อไม่ได้คือเราจะต้องทำให้คุณทักษิณเนี่ยวิวัฒนาการ
ฮะ
ออกจากจุดนี้
ฮะ
คือถ้ายังยังคาราคาซังอยู่อย่างนี้นะครับผมก็คิดว่า เราก็จะออกจาก จากไอ้วังวนบทหน้าสื่อทั้งหลายหรือความสนใจของพวกเราเนี่ยก็จะถูกคุณทักษิณเนี่ยดูดไปหมด
ครับ
ผมผมคิดว่า มันเกินไป
ฮะ
มันเรามีมีตัวละครไหนในประเทศไทยที่คนมันถกเถียงกันทุ่มเทถกเถียงกันได้สักขนาดนี้อะไรเงี้ย
ครับนอกจากคุณทักษิณเห็นมีเรยานี่แหละครับที่คุยกันเยอะหน่อย
ไม่เลยยาก็เป็นช่วงสั้นๆสั้นแต่ทักษิณเนี่ยคุณลองดูมากี่ปีแล้ว
แล้วหายใช่ไหม ครับ
แล้วโอ้โหมันนานมากนะ
ฮะ
ผมผมคิดว่าเรื่องนี้จะต้องจะต้องจบ คือเรารู้ทุกทุกคนรู้ว่าวันหนึ่งเรื่องประเด็นคุณทักษิณต้องจบ
ครับ
เพียงแต่ว่าผมกำลังสงสัยว่าเราติดติดกับอะไรกันอยู่ผมกำลังคิดว่าเนี่ยเรากำลังติดกับทักษิณอยู่แหละ
อืม
ทั้งสองฝ่ายนะ
ครับคุณหมอฮะถ้าคุณทักษิณเปลี่ยนใจไม่กลับประเทศเชื่อคุณหมอไม่อยากกลับประเทศเลยสถานการณ์จะดีขึ้นไหมฮะ
เออ นานๆจะเห็นด้วยอ่ะคุณสมบัตินะ
ครับ
<laughs> คือมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เอ่อความอึมครึมมันจะคงอยู่ต่อไปมันขึ้นอยู่กับว่าที่ที่เขากำลังดำเนินการอยู่เนี่ยคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยกับพรบปรองดองเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาดำเนินต่อแน่นะครับเพราะว่ามันอย่างที่ผมพูดเมื่อวานบอกว่าต้องเคลียร์ทาง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาพยายามจะเคลียร์ทางแล้วกันเคลียร์ทางดูแลคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับเขาเขาไม่ ออกมาชุมนุมประท้วงเนี่ยสถานการณ์ก็จะรุนแรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิด เอ่อเขายุติที่ว่าพยายามที่จะกลับก็คือไม่ต้องไปเคลียร์ทางพอเราปรองดองไม่มีหรืออะไรตอนนี้จะเหลือเรื่องเดียวก็คือว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยจะบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยอย่างไรนะครับเอ่อเมื่อกี้นิดนึงว่าตรงที่บอก ใครก้าวข้ามไม่ก้าวข้ามกันแน่นะจะเห็นว่าจะตำแหน่งเล็กตำแหน่งน้อยหรือว่าอะไรเวลาจะนั่นมาปุ๊บใครกันแน่ที่ไม่ก้าวข้ามฝั่งตรงข้ามหรือฝ่ายที่อยู่กับทักษิณกันแน่
ครับ อืม
ผมคิดว่าคนที่เริ่มเนี่ยไม่ก้าวข้ามและกระโดดก่อนหรืออยู่แทบเท้าทักษิณเนี่ยก็คือคนในพรรคเพื่อไทยเอง
ครับ
นะคนในครอบครัวชินวัตรเองหรือคนที่เกี่ยวข้องเวลาที่จะมีในตำแหน่งเอาตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้หรือว่าเอาพี่สาวโดนปลดอะไรเงี้ยก็ทักษิณทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษคนอื่นเขาเลยเริ่มจากคนในในรัฐบาลในพรรคเพื่อไทยก่อนเถอะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่ค้างคาใจมากเลยที่บอกว่ารักมากหรืออะไร เออผมว่าไม่ต้องผมเป็นคนชี้แจงมั้งว่าว่าเออใครเป็นคน คุณทักษิณโกงหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าคนเสื้อแดงยังพูดเลยว่าโกงแต่ช่วยเราเนี่ยนะครับเรารับได้แล้วก็พูดกัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีทำวิจัยมีออกโพลเลย ก็นี่นี่ไม่ใช่เหรอที่ที่คำพิสูจน์เพราะฉะนั้นทักษิณไม่กลับจะกลับหรือไม่กลับนะครับความโกงของทักษิณเนี่ยถูกพิสูจน์แล้วแม้แต่คนเสื้อแดงยังพูดเลย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เราคงไม่ต้องไม่ต้องพิสูจน์อีกนะครับเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าก็โกงแล้วยังจะรักอ่ะนะครับมันก็จะอึมครึมต่อไปครับ
ฮะ ครับคุณประวิตรครับถ้าคุณทักษิณไม่กลับประเทศสถานการณ์จะดีขึ้นไหมฮะเราจะมีเรื่องคุยกันไหมฮะ
ผมคิดว่า อาจจะดีสำหรับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์หรือจะเรียกว่ารัฐบาลคุณทักษิณดีครับ
ครับ ครับ
<laughs> คือคุณทักษิณมีมือถือแปดเครื่องใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้การติดต่อไปมาหาสู่ทางอินเทอร์เน็ตทาง Skype หรือแม้กระทั่ง ตัวคุณทักษิณก็สามารถบินไปอยู่เขมร
อืม
ฮ่องกงซึ่งมันก็ใกล้มากได้ คือ เหตุผลที่จะเกิดชนวนการปะทะอย่างรุนแรงเนี่ยก็จะจะอย่างน้อยก็จะซื้อเวลาคือชะลอไปก่อน
ครับ
ผมคิดว่าถ้าถามผมนะเพราะผมก็ไม่ใช่คนเสื้อแดงผมคิดว่าน่าจะดีในแง่ที่ว่าอย่างน้อยเนี่ย อาจจะเป็น ช่วงเวลาที่จะให้คนทั้งสังคมหลากกลุ่มเนี่ยลองลอง ยังหวังนะฮะยังอยากหวังว่าคนเหล่านี้เขาจะพัฒนามีความมีมีความเกลียดหรือความคลั่งไคล้น้อยลง
อืม
แล้วก็อาจจะตระหนักว่าเฮ้ยเราหมกมุ่นกับคนคนเดียวมากเกินไปหรือเปล่าจริงๆแล้วปัญหาประเทศมีอีกเยอะแยะมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะแยะแล้วก็ยังหวังว่าอาจสังคมอาจจะมีวุฒิภาวะแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นว่า ก็ต้องตัดสินว่าแกจะกลับหรือไม่กลับนะฮะแต่ว่าจะอีกสักปีหนึ่งหลังจากนี้ผมว่าหรืออีกสองปีนี้อาจจะต่างนะฮะผมว่าอาจจะเกิดความแตกต่าง
ครับ
โดยเฉพาะหากรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์หรือรัฐบาลคุณทักษิณ บริหารบ้านเมืองได้ดีมากๆหรือเลวมากๆเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดมันออกมาแล้วแย่มากๆใช่ไหมฮะสมมติรัฐบาลบริหารได้แย่มากๆภายในสองปีเกิดวิกฤตอย่างอื่นนะฮะเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องไล่คุณทักษิณแล้วใช่ไหมครับคุณทักษิณก็
ฮะ
<laughs> รัฐบาลคุณทักษิณก็ล่มเองแล้วหรือเปล่านะฮะอันนี้น่าสนใจตอนนี้สิ่งที่เราน่าจะเรียนรู้กันให้มากๆก็คือจะ จัดการกับความต่างอย่างมีวุฒิภาวะได้อย่างไร
ครับ
นะฮะ ลดความเกลียดชัง เมื่อวานนี้คุณหมอตุลต้องอ้างกลับไปอีกเมื่อกี้ผมไม่ได้อ้าง ว่าคุณหมอตุลพูดว่าตัวเองเกลียดคุณทักษิณอย่างมีเหตุผลใช่ไหมครับผม ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนพอมีความเกลียดเนี่ยผมคิดว่า ศักยภาพในการใช้เหตุผลสมรรถภาพในการใช้เหตุผลเนี่ยผมมันลดลงไปโดยปริยายถ้าข้างใครคุณทักษิณก็เช่นเดียวกัน สมรรถภาพในการมองหาหรือมองเห็นหรือยอมรับจุดอ่อนหรือปัญหาคุณทักษิณเนี่ยมันก็ หายไปอันนี้เป็นปัญหามากครับ
ครับคุณประสงค์ถ้าคุณทักษิณไม่กลับประเทศไทยสถานการณ์การเมืองไทยในภาพรวมจะดีขึ้นไหมฮะ
ผมไม่แน่ใจนะแต่พวกนี้ต้องถามว่าใครบ้างไม่อยากให้คุณทักษิณกลับ
ครับ อืมฮะ
นะฮะนอกจากกลุ่ม ไม่รู้
คุณหมอ
คุณหมอหรือเปล่าผมไม่ได้
โอ้ยอยากให้กลับครับ
เอาอยากให้กลับแต่ว่าติดคุกกลับมาติดคุกเอาว่าไม่อยากให้กลับแบบธรรมดาไม่อยากให้กลับแบบไม่ติดคุก
อยากให้กลับ เอา ครับ
มีใครบ้างไม่อยากให้กลับ จริงๆที่ผมได้ข่าวมาเนี่ยคนในพรรคเพื่อไทยเองหรือคนในเครือข่ายทักษิณก็ไม่อยากให้กลับนะครับ
ครับ
เพราะอะไรถ้ากลับแล้วหาประโยชน์ไม่ได้ครับ
อืม
คืออ้างพระเจ้าไม่ได้
ฮะ
ตอนนี้ยังอ้างพระเจ้าได้คืออยากจะรู้แกล้งทำเป็นบินไปที่นู่นหน่อยแล้วกลับมาพระเจ้าว่าอย่างนี้
ครับ
ก็กลับมาหากินทำมาหากินต่อได้
อืม
แต่วันใดถ้าคุณทักษิณกลับมาปั๊บเนี่ย พระเจ้าอยู่ตรงหน้าแล้วทุกคนก็เข้าถึงพระเจ้าได้กันหมด
แต่ตอนนี้ก็แปดเครื่องโทรไปโทรมารับซ้ายรับขวา
มันไม่มีทางได้หมดแล้วครับคุณมานั่งคุมเอง
พระเจ้าออนไลน์มาก็ได้
ตอนนี้เนี่ยคนในพรรคเพื่อไทยบางคนเนี่ยไม่อยากให้กลับเพราะตัวเองจะได้ทำมาหากินหรือแสวงหาผลประโยชน์ได้โดยอ้างพระเจ้า
ครับ
แต่ถ้ากลับมาหมดเลยนะฮะ
ฮะ
มาคุมเองหมดเลย
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นทำมาหากินนี่ไม่ได้หมายถึงว่าแสวงหาประโยชน์ในทางการเงินอย่างเดียวทุกๆอย่างในทางผลประโยชน์ในทางการเมืองด้วย
ครับ
ใครอ้างใครได้ เพราะคุณทักษิณจะมาคุมหมดจะย้ายใครได้ทำได้สะดวกไม่ต้องบินไปถามหรือไม่ต้องผ่านร่างทรงที่ไหน ก็จัดการได้เองหมด
แสดงว่าที่เรียกคุณทักษิณให้กลับบ้านยิ่งเรียกมากแสดงว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ได้อยากให้กลับก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะเป็นแต่นั้นอาจจะทำให้เข้าตาสำหรับบางคนแต่ผมตั้งคำถามว่าใครบ้างอยากให้ทักษิณกลับ
ฮะ ครับ
ที่เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันที่ว่าทักษิณจะได้กลับหรือไม่ได้กลับ
อืม
ทีนี้ประเด็นที่สองที่ว่า จะรุนแรงหรือไม่ผมคิดว่าอยู่ที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
จริงๆประเด็นการขัดแย้งไม่ได้ผลประโยชน์เรื่องคุณทักษิณกลับไม่กลับอย่างเดียวแต่ผลประโยชน์ในทางอำนาจผลประโยชน์ในทางโครงสร้างทางการเมืองซึ่งจะถูกรื้อ วันนี้เนี่ยผมไปเจอกลุ่มคนที่เป็นอัยการและคนในวงการศาลเนี่ย
ครับ
จะบอกว่า จะรื้อว่าศาลเนี่ยนะครับเดิมเนี่ย เป็นเกษียณที่หกสิบแล้วถึงเจ็ดสิบเนี่ย จะเป็นผู้อาวุโสไม่มีสิทธิ์บริหารละของเดิมนะครับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยคือปีห้าสิบเนี่ยบอกว่าบริหารถึงเจ็ดสิบคือประธานศาลฎีกามีอายุถึงเจ็ดสิบปี ตอนนี้เนี่ยกลุ่มที่เป้าหมายในการรื้อโครงสร้างตรงนี้เนี่ยก็คือว่าต่อไปเนี้ยจะตัดผู้พิพากษา ที่หกสิบห้าปีหมายความว่าหกสิบห้าปีแล้วไปเลยเพราะอะไรเพราะเป็นการกำจัดกลุ่มผู้พิพากษาที่พิพากษาในทางที่เป็นโทษกับคุณทักษิณนี่พูดกันในวงการนี่ก็เขาก็เตรียมมารับโครงสร้างวันนี้แล้วว่าถ้ามีการแก้ตรงนี้ตรงนี้คือประเด็นว่าอย่างว่ากลุ่มผู้พิพากษาแม้จะไม่มีอาวุธ
ฮะ ครับ
แต่เป็นกลุ่มที่ มีอำนาจมีอำนาจอยู่ในโครงสร้างเดิม
คือชี้เป็นชี้ตายได้
อ่านี่คือตัวอย่างหนึ่งผมหมายถึงว่า ถ้าเกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไปแตะโครงสร้างอำนาจ
ครับ
ของกลุ่มบางกลุ่มที่มีอำนาจอยู่เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นไปได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยคุณทักษิณ
แต่รอบที่แล้วเขาก็บอกว่าเพราะว่าตุลาการพิวัตรพิวัตรเยอะไปนี่แหละเลยทำให้เกิด
ก็อันนั้น
ปัญหาตามมาทั้งหมดรอบนี้ก็ต้องมาจัดการตุลาการกันหน่อย
ผมคงไม่วิจารณ์นะ ก็นั่นนะก็ไม่ผมไม่ทราบว่าเป็นโยงกันคือในวงการผู้พิพากษาเขาเตรียมตัวกันละที่จะถูกเกษียณที่หกสิบห้าแต่กลุ่มหนึ่งผมคิดว่าก็คงไม่ง่ายนักเพราะว่าโครงสร้างของของตุลาการเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกอยู่พอสมควร
ครับ
นะครับเขาก็คงจะเล่นบทบาทกันหลายอย่างมีคงมีการต่อรองอะไรกันในทางการเมืองผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยที่ข่าวมาอย่างนี้นี่คือยกตัวอย่างหนึ่งยังมีโครงสร้างอื่นๆอีกซึ่งเราไม่รู้ว่าจะต้องไปแตะอะไรบ้างในทางเป็นจริง
ครับ
ใช่ไหมครับพูดถึงการที่ทำให้ศาลศาลฎีกาเป็นร่มมีศาลรัฐธรรมนูญศาล
การปกครอง
ปกครองอยู่ในร่มอีกอันหนึ่งซึ่งมันก็โอ้โหคงไปแตะโครงสร้างนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่ที่ที่ต้องถกเถียงกัน
ครับ
ส่วนคุณทักษิณกลับมาไม่กลับมาเนี่ยมันก็เป็นการซื้อเวลาเท่านั้นเองมันไม่ได้บอกบอกอะไรเพราะยังไงที่สุดเนี่ยถามว่าคนที่มีอำนาจในมือเนี่ยสามารถกดปุ่มสั่งได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างใครมีอะไรก็บินไปหาตัดสินเรื่องนู้นตรงนี้เนี่ย
อืม
ตัวเขามีอำนาจเขาก็สั่งรัฐบาลสั่งสสในพรรคเพียงแต่ว่าสสในพรรคมีบางกลุ่มที่ไม่อยากให้กลับไง
ครับ อืม
ยิ่งออกข่าวเท่าไหร่ว่าจะกลับยิ่งไม่ได้กลับนะครับ
ครับ
นะครับนั้นผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นเป็นประเด็นที่ว่า จะตอบว่าทักษิณไม่ได้กลับบ้านมันคงเป็นไม่ได้จะกลับแต่ว่าจังหวะเวลาที่เหมาะสมเมื่อไหร่จนเขาคิดว่าเขาเคลียร์ทาง คือไปตัดโครงสร้างอำนาจที่คิดว่าเป็นศัตรูของเขาได้ทั้งหมดแล้วถึงกลับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะอ่อนแรงแต่ว่าไม่แน่นะครับถึงตอนนั้นแล้วก็เหมือนกับจอมพลถนอมตอนกลับมาเขาก็เป็นนักศึกษาอ่อนแรงถึงกลับแล้วก็เกิดประเด็น หกตุลากันขึ้นมาตอนนี้ตรงนี้มันมันเป็นหลายๆเรื่องแล้วอย่างหนึ่งโครงสร้างอันหนึ่งอย่าลืมนะเราไปมองปัญหาภาคใต้เนี่ย เวลาพูดเรื่องทักษิณเนี่ยแล้วปัญหาภาคใต้น้อยมากนะปัญหาภาคใต้นี่ถูกไม่ใช่ทักษิณก่อนนะ มันถูกปล่อยให้เรื้อรังและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนจัดการตัวเองไม่ได้แล้ว
อืม
รัฐบาลเองก็ไม่เคยไปใส่ใจไม่ว่ารัฐบาลไหนก็แทบไม่เคยไปใส่ใจกับภาคใต้ซึ่งผมว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงมากจะเป็นวิกฤตอันหนึ่งซึ่งเราละเลย ละเลยตรงนี้นะครับถ้าในในถ้าเราอ่านติดตามศูนย์ข่าวภาคใต้ของสำนักข่าวจะเห็นปัญหามันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วตรงนี้เป็นประเด็นที่ต้องไปจัดการด้วยไม่ใช่ปล่อยคุยเถียงเรื่องทักษิณกลับไปกลับจนปัญหาภาคใต้เนี่ย
ครับ อืม
ใครก็เอาไม่อยู่แล้วต่อไปนะครับ
ครับทีนี้เราคุยกันมาโดยตลอดเราก็บอกว่าเราติดหล่มทักษิณแล้วเราก็ก้าวไม่พ้นคุณทักษิณแล้วเราก็นั่งคุยกันมาเนี่ยจะสองวันอยู่แล้วฮะสังคมไทยมีทางออกมีทางเลือกอื่นนอกจากคุณทักษิณและผลิตภัณฑ์จากตระกูลชินวัตรอีกไหมฮะ
หนึ่งผมคิดว่าถ้าคนในสังคมมีวุฒิภาวะ มองและทดลองทุกรูปแบบแล้ว แล้วก็พบว่าไม่มีทางคืออยู่ใน สิ่งที่ทำอยู่นั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด และเพียรพยายามที่จะหาทางเลือกใหม่ หรือการออกจากปัญหานี้คือถ้ามันเป็นคุณภาพทางสังคมทั้งทั้งโดยรวมทั้งหมด
ครับ
และมีมีขนาดใหญ่พอ นี่คือวุฒิภาวะทางสังคม ประเด็นคุณทักษิณ มันเกินไปแล้วอ่ะผมอยากอยากจะเรียนว่ามันเกินไปแล้วเกินไปมากมากมากเลยนะดังนั้นเราต้องออกจากจุดนี้ได้แล้วเพื่อจะเดินไปข้างหน้านี่เรื่องที่หนึ่ง
ครับ
นะครับเรื่องที่สอง ผมคิดว่าถ้าคุณทักษิณตัดสินใจ ลดบทบาททางการเมืองจนเหลือเป็นนายทักษิณชินวัตร นะครับ เรื่องนี้จบ นะครับเรื่องนี้จบ คือลดบทบาท คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยากเขาไม่ได้ คนน่ะ ที่อยากให้ทักษิณมาติดคุกไม่ใช่เพราะว่าเขาเกลียดเพราะทักษิณไปเซ็นชื่อให้เมียหรอกที่ติดคุกสองปีเนี่ย
ฮะ ฮะ อืม
มันเกลียดแล้วก็อย่างที่พี่ประวิตรพูดอ่ะพอคนมันเกลียดปุ๊บเนี่ยมันเชื่อไปหมดเลยสะสมความความเชื่อทั้งหมดที่มีอยู่
อืม
ข้อมูลที่มีอยู่จริงมั่งไม่จริงมั่งแล้วแต่นะแล้วแต่
ฮะ
แต่คือตอนนี้มันถูกล็อกคือสังคมมันถูกล็อกคิดว่าไอ้วิกฤตการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยล้วนสามารถเชื่อมโยงและลากไปถึงคุณทักษิณได้หมด
ครับ
และคุณทักษิณนี่แหละที่เป็นคนกอบโกยทุกอย่างโอกาสทุกอย่างเนี่ยคือมันพูดไปสักขนาดนั้นแล้วมันมีคนเชื่อ
อืม ฮะ
ดังนั้นเนี่ยคนมันถึงพลังหนึ่งการเกลียดชังมันสูงถึงขนาดนี้จริงๆแล้วตัวคุณทักษิณเองเนี่ยตัวตัวตัวแกเองเนี่ยแกอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะถ้ามีนะแต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นคือ ขอยืมคำอาจารย์ เสกสรรประเสริฐกุล
ครับ
อาจารย์บอกว่าถ้าคุณทักษิณเนี่ย เลวอย่างที่คนอื่นเขาพูดถึงขนาดนี้นะ อย่าว่าแต่เป็นทักษิณเป็นนายกเลย
อืม
เป็นมนุษย์ยังไม่ได้ไง
ฮะ
มันแปลว่าอะไรมันแปลว่ามันไม่จริงหรอกที่ใครมันมันจะน่าเกลียดน่าชังได้สักขนาดนั้นโดยตัวเขาเองนะนอกจากการสร้างทำให้การเกลียดเพราะว่านี่คือการความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องของอำนาจ
ครับ
และปะทะกันแล้วจริงๆมันอาจจะไม่ได้มีคุณทักษิณคนเดียวที่น่า
อืม
น่าน่ากลัวนะ
ฮะ
ผมฟังพี่ประสงค์พูดเนี่ยกรณีตุลาการเมื่อสักครู่นี้เอาพูดตรงๆนะขณะที่แกพูดถึงเรื่องว่าถูกถูกลดจากเจ็ดสิบมาเหลือหกสิบห้าแล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนไหว
อืมอืม
โอ้โหผมแปลกใจเลยนะการที่แกอายุขนาดนี้แล้วอ่ะอายุหกสิบห้าแล้วไม่ได้ทำงานต่ออีกห้าปีเนี่ย แกรู้สึกมันมันรู้สึกทำให้คนรู้สึกว่า เกิดความรู้สึกว่าจะต้องขับเคลื่อนหรืออะไรขนาดนั้นเชียวเหรอ ตกลงแล้วเนี่ยคนที่น่ากลัวในสังคมไทยเนี่ยมีใครบ้างโดยเฉพาะพูดถึงตุลาการนะผมยิ่งขนลุกใหญ่เลยเพราะว่า
ฮะ
พอเราพูดถึงกระบวนการยุติธรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็คิดว่าตุลาการเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าจะพอ หลักการนะ
ครับ
ก็น่าจะยอมรับได้เมื่อคำตัดสินตัดการตัดสินออกมาจากทางตุลาการ
อืม ครับ คุณหมอฮะสังคมไทยมีทางเลือกอื่นไหมเวลาเราไม่อยากได้คุณทักษิณเนี่ยมันมีทางอื่นที่จะมาสู้กันตรงไปตรงมาทางการเมืองเราก็เลือกอีกทางหนึ่งมีไหมฮะ
ทางเลือกอื่นมันมีนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมพูดเบรกเมื่อกี้บอกว่า เออ ก็คนพรรคเพื่อไทยเองไม่ยอมอ่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะตรงนี้เนี่ยมันหอมหวนมันมีมีอำนาจมีเงินมีทองได้นะครับถ้าเกิดเอาคุณทักษิณตายไปเขาก็ต้องหา คนที่จะให้ผลประโยชน์และอำนาจให้เขาใหม่ แค่นั้นเองครับตอนนี้เนี่ยเอ่อมันเป็นเรื่องของว่าดูตัวเลือกนี้ยังยังใช้ได้ยังกินได้อยู่นะครับคนที่ที่ใช้คุณทักษิณอยู่เนี่ยนะฮะก็คือคือตัวคนพรรคเพื่อไทยเองแหละ นะครับตรง
ใครใช้ใครฮะพรรคเพื่อไทยใช้คุณทักษิณหรือว่าคุณทักษิณใช้พรรคเพื่อไทย
ทั้งทั้งคู่แหละครับคือมันการสมประโยชน์อยู่แล้วก็รวมทั้งเนี่ยที่อาจารย์ธีรยุทธ์แกบอกว่าเนี่ยมีเสื้อแดงเป็นอุดมการณ์เป็นอะไรไม่ใช่นั่นก็คือเครื่องมือทางการเมืองที่ทักษิณเนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นองค์ประกอบให้ตัวเองแล้วคนอื่นเนี่ยก็หวาดกลัวคนในหมู่บ้านเสื้อแดงเองเนี่ยนะฮะที่เขาไม่ได้เอาด้วยกับหมู่บ้านเสื้อแดงเขาก็หวาดกลัวคนในสังคมก็หวาดกลัวนะครับทุกคนเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือในการที่จะประสานประโยชน์เพื่ออำนาจเขาเลยไม่ยอมออกไปคนที่ไม่ก้าวข้ามผมยืนยันคนที่ไม่ก้าวข้ามนี่คือคนที่อยู่ในเครือข่ายของทักษิณชินวัตรเอง
ครับ
นะครับจริงๆตัวเลือกอื่นมันมีนะครับแล้วเราเนี่ยก็อยากให้ตัวเลือกอื่นอยากใช้ตัวเลือกอื่นแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากใช้ตัวเลือกอื่นและอีกหลายๆคนแต่
และทำไมตัวเลือกอื่นที่มันเกินกว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยมันไม่เกิดขึ้นทำไมเราไม่มีพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เข้มแข็งแล้วเราก็ไปเลือกพรรคฝ่ายค้านการเมืองทางเลือกที่สามทำไมไม่เกิดขึ้นการรวมตัวของภาคประชาชนคนชั้นกลางทำไมมันสร้างทางเลือกใหม่ๆให้กับสังคมไทยไม่ได้
ก็กระบวนการการเลือกเนี่ยเขาจะบอกเขายังจะเลือกอันเดิมอยู่เขาได้ผมผม
ครับ
เคยได้ยินคำว่า contract farming แต่ตอนนี้คือ contract politics คือเขารวมกลุ่มกันแล้วก็เลือกบอกฉันจะเลือกคนนี้ทั้งทั้งที่อยู่ว่าโกงผมอยากบอกว่าเคยมีกฎหมายประเทศไหนบอกว่ายกย่องคนโกงบ้างมีแต่ลงโทษคนโกงแต่คนไทยกลับบอกว่าโกงแต่ช่วยฉันเนี่ยฉันยินดีฉันรับได้ นะฮะมีกฎหมายหรือมีตรงไหนที่บอกว่าโกงเพียงแต่ว่าอะไรเขาไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกโกงไงฮะคนที่พูดอย่างเงี้ยเขาถึงมีตัวเลือกอื่นผมยืนยันว่ามีแล้วเราก็อยากจะเลือกด้วยแต่เขาบอกเขาจะเลือก ทักษิณและ product ของทักษิณพรรคพวกของทักษิณ มันก็เลยไม่เลือกพรรคฝ่ายค้านแต่ถ้าดูดีๆนะครับ ไอ้ที่ว่าสิบห้าล้านเนี่ยก็ไม่ใช่ majority หรือว่าส่วนใหญ่
ครับ
นะฮะเราพูดอยู่เขาก็อ้างว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไปและถึงเกินครึ่งสมมุติว่าเกินครึ่งหรือเอาห้าสิบล้านคนเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยหรือทักษิณเนี่ยจะทำได้ตามอำเภอใจนะครับ
ครับ
เขาต้องทำตามกฎหมายและสิ่งที่ถูกต้อง
ฮะ
อันนี้นี่ผมยืนยันว่า product อื่นๆมีแต่เขายังไม่ยอมใช้เพราะตอนนี้มีประโยชน์อยู่ถ้าถ้าเกิดทักษิณตายไปหรืออะไรเขาก็จะเปลี่ยน product ใหม่
ครับคุณประวิตรสังคมไทยมีทางเลือกอื่นไหมมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทางการเมืองที่พร้อมที่จะให้คนไทยเลือกไหมฮะ
คือทางทฤษฎี
ครับ
มันย่อมมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ผมเกรงว่าตราบใดที่พรรคการเมืองอื่นเนี่ยยังไม่ฟังเสียงคนทั่วไปที่เป็นคนจนส่วนใหญ่นะฮะที่เป็นคนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยหรือมองไม่เห็นหัวเขาไม่ตอบสนองเขาเพียงพออย่างที่พรรคเพื่อไทยหรือไทยรักไทยทำมาในอดีตเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะไม่เกิดคือต้องตระหนักว่าเราไม่ได้คุยแค่เรื่องคุณทักษิณ
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราคุยว่า ระบบการเมืองไทยเนี่ยจะตอบสนองเสียงของคนที่เคยถูกดูถูกว่าไม่มีวุฒิหรือและยังกำลังยังยังถูกดูถูกนะว่าไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง หรือควรจะ ทำให้เสียงคนเหล่านี้เงียบโดยการ ก่อรัฐประหารเนี่ยเราจะเอาคนเหล่านี้ไปไว้ที่ไหน จะชอบหรือไม่ชอบเสียงคนเหล่านี้ตื่นขึ้นมาแล้วเขาตระหนักว่าเขาสามารถหาวิธีที่จะแสดงพลังของเขาได้ในระดับหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้รับอะไรตอบแทนบ้างและถึงแม้มันจะมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันหรืออะไรก็ตามแต่ สังคมไทยก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนเหล่านี้เพราะคนเหล่านี้คือคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ครับ
ผมมองว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาและยังไม่จบ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดแค่คุณทักษิณคำถามที่น่าจะถามมากกว่านี้ก็คือว่าระบบการเมืองไทยจะเอาคนส่วนใหญ่กว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไปไว้ที่ไหนได้ถ้าไม่มีคุณทักษิณ
ครับอันนี้เป็นคำถามใหญ่แต่ว่าเวลาเหลือประมาณสัก สี่ห้า นาทีจะให้แต่ละคนตอบเพื่อที่จะจบรายการในวันนี้ตกลงสังคมไทยจะต้องอยู่กับคุณทักษิณอย่างไรฮะคุณสมบัติ
คือ อยู่ในฐานะที่แกเป็น ตัวละครสำคัญตัวหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ครับ
แต่ว่ามันควรจะเป็น ประวัติศาสตร์ข้างหลังอะ คือผมคิดว่า เราต้องเดินไปข้างหน้าได้อะผมอยากเห็นผมอยากเห็นพรรคการเมือง ผมอยากเห็นนักการเมืองที่มีศักยภาพ สูงกว่าคุณทักษิณ
ครับ
นะ แล้วก็เป็นเรื่องที่คนในสังคมเนี่ยยอมรับ ผมคิดว่าเราต้องเดินทางหาคนนั้น ถ้าเรายังติดกับดักหาคุณทักษิณแล้วก็เกลียดคุณทักษิณ ผมคิดว่าเราไปไหนไม่ได้อะเราก็จะอยู่อย่างเงี้ย
ครับ คุณหมอครับสังคมไทยจะอยู่คุณทักษิณยังไงครับ
คงต้อง จับตามองไม่ให้พลพรรคของเขาเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองไปมากกว่านี้
ฮะ
นะครับแค่นี้เขาก็เสียหายมากพอแล้วนะครับเขาจะกลับหรือไม่กลับผมก็เขาก็กดรีโมทโทรศัพท์มาสั่ง นะฮะคนก็บินไปรับคำสั่งกันอยู่นะครับผมไม่อยากให้บ้านเมืองไทยเนี่ยเสียหายไปมากกว่านี้เราอยู่กับเขา อย่างนี้จนกว่าเขาจะหมดอำนาจหรือสิ้นอายุขัยไป
ครับ
นะครับแต่เรา พูดตรงๆว่าผมไม่อยากให้ เกิดความเสียหายมากกว่าสิบปีที่ผ่านมาแค่นี้มันก็เสียหายมากพอแล้วครับ
ครับคุณประสงค์ครับ
เอาก่อนมันต้องเป็นส่ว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 นนะครับพวกนักการเมืองนะครับนักการเมืองเนี่ยควรจะทำหน้าที่แล้วก็ดำรงศักดิ์ศรีในตำแหน่งของตัวเองคนเป็นนายกคนจะรู้ว่าตำแหน่งนายกมีศักดิ์ศรียังไงควรทำด้วยความคิดความอ่านของตัวเองรัฐมนตรีก็เช่นกันครับ ทำด้วยความคิดความอ่านของตัวเองให้สมศักดิ์ศรีกับ เงิน จากภาษีประชาชนเช่นเดียวกันสสเช่นเดียวกันควรทำหน้าที่ตัวเองเต็มที่ทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลรัฐบาลเองก็ไม่ควรต้องไปฟังคำสั่งใครที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ต้องฟังที่หมดส่งเพราะประชาชนเองนั้นประชาชนเองก็จะต้องทำหน้าที่ตัวเองคืออย่าไปสนใจสิ่งที่ มันอยู่นอกระบบที่ไร้ความหมาย นะครับทุกคนต้องอยู่ต้องทำหน้าที่ตัวเองตัวเองให้ดีที่สุดพอละแต่สำคัญสุดคือนักการเมืองซึ่งยังคงอาศัยอำนาจของตัวอาศัยอำนาจตรงนี้
ครับ
ไปเชื่อฟังคำสั่งนอกระบบไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามอย่าฮะศักดิ์ศรีภาษีที่รับจากประชาชนให้ให้สมที่ตัวเองปฏิญาณ นะครับอย่าไปทำอย่างนั้นแค่นั้นแล้วประชาชนก็อย่าไปสนใจ
ครับคุณประวิตรครับ
ก็ควรจะอยู่กับคุณทักษิณอย่างเท่าทันนะฮะแล้วตระหนักว่านักการเมืองรวมถึงบุคคลสาธารณะที่มีผลได้ผลเสียกับสังคมเนี่ยไม่ได้มีไว้ให้คลั่งไคล้หรือบูชาแต่มีไว้เป็นตัวแทนทำงานแทนสาธารณะอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นคำตอบ
ครับและถ้าวันนี้คุณประวิตรพูดจากันแล้วบอกคุณทักษิณได้คุยกันมาตลอดขนาดนี้ฮะอยากจะบอกอะไรคุณทักษิณครับสั้นๆ
ก็ผมคิดว่าคุณทักษิณควรจะตระหนัก ถึงข้อบกพร่องสิ่งที่กระทำมาในอดีตนะฮะแล้วถ้าเกิดตัวเองตระหนักว่าทำผิดอะไรไปบ้างเนี่ยการออกมายอมรับผิดผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ในขณะเดียวกัน ก็ควรจะเปิดใจนะฮะกับความเห็นหลากหลายของคนในสังคมไทยเพราะว่าสังคมไทยไม่ได้มีแค่เสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อฟ้าหรือแม้กระทั่งหลากสีครับ
ครับคุณสมบัติอยากบอกอะไรคุณทักษิณครับ
ผมคือผมเห็นว่าคุณทักษิณเป็นคนมีศักยภาพสูงคนหนึ่งนะ เหตุที่พวกเรายังถกเถียงเกี่ยวกับคุณทักษิณอยู่นี่อันนี้ก็สะท้อนเห็นว่าแกมีศักยภาพจริงๆนะครับ ผมอยากบอกคุณทักษิณว่า ขอให้แกเนี่ยปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นพรรคมหาชนจริงๆแล้วก็เปิดโอกาสให้กับนักการเมืองรุ่นใหม่ ได้เป็นผู้นำและบริหารพรรค อย่างเต็มความสามารถที่เขามี คุณทักษิณต้องยอมเหมือนเหมือนถ้าคุณทักษิณยังผูกพันกับพรรคการเมืองนี้แต่ก็ต้องให้นึกถึงว่าเหมือนเราเลี้ยงลูก เขาต้องโต แล้วพรรคการเมืองมันจะต้อง เป็นพรรคของ เป็น พรรคการเมืองของประชาชนจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ย นี่ก็จะตกเป็นพรรคการเมืองยังเป็นพรรคการเมืองแบบคุณทักษิณนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าคุณทักษิณสามารถทำให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคมหาชนได้เมื่อไหร่ คุณทักษิณจะถูกบันทึกไว้อีกแบบหนึ่งเลย
ครับ
ครับ
ครับคุณหมอทิ้งท้ายสั้นๆครับบอกเลยคุณทักษิณครับ
เอ่อในฐานะที่เป็นคนรู้ทันทักษิณนะครับ <laughs> ผมจะไม่บอกทักษิณอะไรเลยเพราะรู้ว่าบอกไปก็แค่นั้นน่ะ
ฮะ ฮะ
เขาเป็นคนที่บ้าอำนาจแล้วก็เห็นพรรคของเขาเนี่ยก็เป็นแค่เครื่องมือของเขา บอกไปก็ไร้ประโยชน์ผมจะไม่บอกอะไรเขาเลยครับ
ครับแล้วคุณประสงค์จะบอกไหมครับหรือว่าไร้ประโยชน์ฮะ
เขาเขาเขาไม่เคยฟังมาแต่ต้นอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าเอาไหนถ้าใจบอกก็บอกคือเลิกบงการชีวิตคนอื่นสักทีเถอะ
ครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์กับคำถามใหญ่ที่ว่าถ้าทักษิณกลับประเทศไทยจะเป็นอย่างไรและถ้าทักษิณไม่กลับประเทศไทยจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมภิญโญไตรสุริยธรรมาแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้ากับคำถามใหม่ๆในรายการตอบโจทย์ครับสวัสดีครับ